สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องกันนะคะกับเจ้าของชิ้นนี้นะคะมาจาก Prada นะคะก็คือเป็นกระเป๋าที่พิมพ์ได้มาตอนวันเกิดปีนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูแล้วก็บอกให้ทราบถึงรายละเอียดอะไรพวกนี้นะคะคือพิมเองก็มือใหม่เหมือนกันตอนซื้อก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะก็เรียกว่ามางุมมางาราพอสมควรก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาจจะมีใครที่แบบอยากจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมประเภทแบบมันค่อนข้างแพงเนาะแล้วก็อยากจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะก็เลยมาแชร์ตรงนี้นิดนึงค่ะอยากทราบติดตามมาดูถุงก่อนนะคะแน่นอนคือพิมไม่ได้ซื้อที่ช็อปนะแต่เวลาไปซื้อที่ช็อปเนี่ยเขาก็จะเก็บถุงเก็บกล่องอะไรไว้อย่างเงี้ยนะคะให้เราด้วยเช่นกันนะคะก็จะเป็นถุงที่แบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ emboss ลายโลโก้ของ Prada ขึ้นมาด้วยนะคะไม่ได้มีแค่พริ้นอย่างเดียวนะคะแล้วก็จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้กล่องแข็งนะคะเอาไปใส่เครื่องสำอางต่อได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นี่เปิดขึ้นมานะคะด้านในก็จะมีแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเป็นพวกเขาเรียกอะไรถุงกำมะหยี่หรืออะไรอย่างนี้ให้เลยนะคะเป็นแค่กระดาษอย่างเงี้ยแล้วก็ห่อเขามาห่อเจ้าตัวกระเป๋าเนี่ยนะคะเอาไว้ในนี้ ทีนี้เจ้าใบนี้เนี่ยนะคะมันขนาดค่อนข้างเล็กมากแล้วก็ เวลาถ้าเกิดคุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ prada.com เนี่ยจะอยู่ในหมวด woman แล้วก็อยู่ใน small accessories นะคะอันนี้เนี่ยเขานับว่ามันเป็นแค่ cosmetic pouch เท่านั้นเองนะคะราคาที่อยู่บนหน้าเว็บเนี่ยพิมพ์ไม่แน่ใจมันเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้ระบุเอาไว้นะคะหาไม่เจอแต่ว่าราคาที่ขายกัน ในตามพวกร้านทั้งหลายที่เป็นแบบว่าร้านซื้อตาม Instagram ตาม Facebook อะไรพวกนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 ถึง 27,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าคุณจะหาได้ราคาเท่าไหร่แต่บังเอิญว่า พี่พิมพ์รู้จักกับเจ้าของร้านก็เลยได้มาที่ 25,000 บาทนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เขาเรียกว่า <laughs> คือจริงๆเขามีการ์ดให้มานะคะแต่พิมพ์ไม่แน่ใจพิมพ์เอาการ์ดไปไว้ที่ไหนแล้วหรือเปล่านะคะเขาจะมีการ์ดให้อยู่ในกระเป๋าด้วยเดี๋ยวเขาเอาให้ดูทีแล้วกันอันนี้เนี่ยนะคะบอกก่อนขนาดนะคะขนาดคือความกว้างตรงนี้ 14.5 เซนสูง 9.5 เซนแล้วก็ความหนาตรงนี้นะคะ5 เซนติเมตรนะคะข้างบนตรงนี้ จะเป็นซิปมีซิปเดียวแล้วก็เปิดเข้าไปข้างในจะเป็นช่องใหญ่1ช่องแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นช่องเล็กตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือจะมี2ช่องนั่นเองคือแบ่งมาเสร็จได้3ช่องว่ากันเถอะของพิมก็จะเก็บตังค์ช่องนึงเก็บบัตรช่องนึงนะคะแล้วก็ตรงกลางไว้ใส่โทรศัพท์ใส่กุญแจอะไรประเภทนี้ด้านในก็จะเป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะแล้วก็จะมีโลโก้อยู่ด้านในตรงนี้ด้วยจะเป็น Gold Hardware ทั้งหมดนะคะคือซิปสีทองแล้วก็ตรงนี้อะไรพวกเนี้ยพวกฮาร์ดแวร์ทั้งหลายจะเป็นสีทองนะคะสีนี้รู้สึกเขาจะเรียกว่าสี cameo สี cameo นะคะแต่ถ้าในเว็บเนี่ยจะมีสีเป็นสี chalk white แล้วก็เป็นสีดำสีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันบางคนก็บอกว่า limited หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเพราะพอมันเป็น cameo คือเป็นสีแบบแทนๆแบบนี้นะคะไอ้เจ้าตัว stud ที่เป็น แบบเนี้ยไอ้ stud เนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นสีออกเขียวๆแทนนะคะแล้วก็จะมีแบบที่เป็นเหล็กแล้วสำหรับไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า gold plate hardware เขาเรียกอะไรนะ metal lettering logo นะคะตรงนี้สำหรับ Prada เพราะบางที Prada ก็จะเป็นโลโก้สามเหลี่ยมกันแต่นี้เนี่ยคือจะเป็น lettering ลงไปเลยที่ตัวหนังนะคะสำหรับสายเนี่ย พิมไม่ได้ปรับนะคะ ก็คือเขาจะมีทั้งหมด 5 รูเขาจะใส่มาที่รูกลางทั้ง 2 อันนะคะ ถ้าเกิดว่าดู dropping ช่วงแบบนี้เนี่ย จะสายยาวทั้งหมดเนี่ยนะคะ 128 เซนแต่เวลาพอ dropping จริงสายมันจะมีช่วงกว้างของกระเป๋าด้วย มันจะอยู่ที่ประมาณ 62 63 เซนนะคะ เพราะนั้นก็เรียกว่าสามารถทั้งสะพาย cross body ได้แล้วก็สะพายไหล่ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องบอกตามตรงว่า เล็กมากเลย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กุญแจบ้านกุญแจรถกุญแจเยอะมากเนี่ยนะ มันจะลำบากนะคะ มันจะใส่ของค่อนข้างลำบาก แล้วก็ สตางค์เนี่ยก็คือไม่สามารถจะใส่กระเป๋า ไม่สามารถใส่กระเป๋าตังค์ไปได้ คือเรียกว่าต้องเอาเงินใส่ลงไปในนี้เลยเนี่ยนะคะ แล้วก็มีครั้งหนึ่ง <laughs> เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เอากระเป๋าใส่ของนี้นั่งอยู่บนรถ แล้วก็ลงจากรถ ปรากฏว่าไม่ได้รูดซิปนะคะ กระเป๋าเนี่ยมันจะพลิกแล้วของมันหล่น คือหล่นหมดเลยทั้งทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์กระเป๋าอะไรนะคะ สตางค์แล้วก็พวกบัตรอะไรอย่างเงี้ยร่วงหมดเลยนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าใช้เป็นรุ่นนี้เนี่ยแนะนำว่าอย่างน้อยรูดไว้สักครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าขี้เกียจจะรูดหมดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถึงเวลาเขาร่วงหมดจริงๆ เพราะว่าพอเกิดเปิดหมดปุ๊บเนี่ยมันมีช่วงอ้าได้ค่อนข้างมากนะคะ จะไม่เหมือนพวกรุ่นอัลมาเขาเรียกอัลมาใช่ไหมที่มันเป็นแบบมีหูอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยร่วงนะคะ เจ้าของร้านเขาบอกมา อันนี้ก็ หวังว่าจะได้อยู่กันไปนานๆนะคะ ใช้กันไปนานๆ นี่ให้ดูด้านหลังก็จะมี stud เช่นกันนะคะ ด้านหลัง แต่ว่าด้านหลังจะไม่มีโลโก้ไม่มีอะไร หนังแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Patent Saffiano นะคะ คือเป็นหนัง Saffiano เหมือนกันแต่ Patent คือทำให้มันเป็นมันๆแบบนี้ อย่างหนึ่งหลังจากที่พิมเริ่มใช้ไปพิมก็มีความกังวลใจเล็กน้อยว่า เวลาที่แขวนอะอย่างเช่นสมมติเวลาเข้าห้องน้ำตามห้างใช่ป่ะกระเป๋าเงี้ยเราก็คงไม่แขวนสะพายตลอดเวลาเราเข้าห้องน้ำเราก็จะถอดขึ้นมาแล้วก็แขวนที่ตรงประตูห้องน้ำใช่ไหมคะเวลาแขวนปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้า stud พวกเนี้ยค่ะ มันจะแบบกระแทกกับประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยบางที จะเอามาแขวนคือจะแขวนตรงไหนคือก็รู้สึกว่าต้องระวังนิดนึงอะค่ะคือต้องระวังถ้าเกิดว่าซื้อเป็นรุ่นใหม่ที่มันเป็นรุ่นแบบหนัง Saffiano อย่างนี้ธรรมดาเป็น patent Saffiano แบบนี้ แล้วก็เป็นโบอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรู้สึกมันไม่ค่อยกระทบกระเทือนกระแทกเท่าไหร่เนาะก็เลยถ้าเป็นรุ่นแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องระวังแล้วก็อาจจะต้องเอาไปที่ช็อปอะไรเงี้ยให้เขาดูแลให้นะถ้าเกิดว่ามันมีเกิดสักอันนึงมันหลุดไปคือตอนซื้อไม่ได้คิดรู้แต่ว่ามันสวยจังเลยอยากได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดไปสักอันนึงนี่ก็ จบเลยนะจบเลยนะคะสำหรับใบนี้เผื่อจะถามมานะ พิมพ์ซื้อที่ร้านที่ชื่อว่า Amarante นะคะ ร้านจะอยู่ที่สยามคุณไปลอง follow ใน Facebook ในInstagram เขาได้เขาก็จะมีขาย แต่ว่ามันไม่ได้มีทุกรุ่นไม่มีอะไรอย่างงี้เสมอไปพิมเห็นเขามีขายทั้งLV นะคะ มี Chanel มี Prada มีYSL มีแทบจะทุกยี่ห้อมี Gucci อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ไปดูมาตอนแรก Gucci ก็สวยน่ารักนะคะ แล้วก็จะเป็นใบไซส์อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆ มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่นะคะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองใบที่พิมซื้ออันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ ไม่ได้ซื้อมือสองมา ก็ จะบอกว่าถ้าเกิดอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมราคาสูงใบเล็กเมื่อเทียบกับใบของมันเป็นครั้งแรกพิมคิดว่าอาจจะลองเข้าไปอ่านในพวกสยามแบรนด์เนี่ยอ่านอะไรอย่างงี้นิดนึงก็ได้ค่ะหรือว่าใจกล้าเดินเข้าไปในร้านแล้วก็ไปยืนถาม <laughs> คนขายก็ได้นะบางทีเขาก็ไม่ดุมากค่ะก็ไปแอบไปยืนถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นข้อมูลบางทีเขาให้ข้อมูลอะไรที่เราที่ดีๆเหมือนกันนะคะเพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันค่ะเผื่อใครอยากจะลองซื้ออะไรประมาณนี้ใช้นะคะเดี๋ยวเผื่อจะมีโอกาสซื้อใบหน้า <laughs> จะได้มีข้อมูลสำหรับตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะเอาละค่ะก็ใบนี้รีวิวกันสั้นๆนะคะก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ